วันนี้แจ็คจะทำขนมกะลอจี๊แบบทอดในน้ำมันแบบนี้นะครับคลุกกับน้ำตาลถั่วและงาเนี่ยหอมหวานอร่อยมากๆใครที่อยากจะทำเป็นดูคลิปนี้แล้วแชร์เก็บไว้ได้เลยครับแจ็คใช้แป้งข้าวเหนียวสองร้อยกรัมก็คือยี่สิบช้อนโต๊ะและผสมแป้งมันสำปะหลังลงไปอีกสองช้อนโต๊ะและเกลืออีกหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาจะได้มีรสเค็มนิดๆนะครับคนแป้งแห้งให้เข้ากันแล้วค่อยๆทยอยเติมน้ำเปล่าลงไปทีละนิดเติมน้ำแล้วก็นวดไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆเติมค่อยๆนวดจนกว่าแป้งของเราจะอยู่ในลักษณะที่ปั้นได้ก็พอครับอย่าเติมทีเดียวจนแป้งเหลวนะครับตอนนี้แป้งได้ที่แล้วครับลักษณะที่ปั้นได้ก็จะเป็นแบบนี้ แค่นี้ใช้ได้แล้วสูตรในวันนี้จะทำน้อยนะครับจะได้ขนมออกมาเนี่ยสามแผ่นกลิ้งแป้งให้เป็นแท่งแบบนี้แล้วก็หั่นออกมาเป็นสามชิ้น ให้เท่าๆกันนะครับจากนั้นนำมาคลึงให้กลมๆแบบนี้แล้วใช้ฝ่ามือกดลงไปครับกดลงไปให้แป้งมีความหนานะครับทำออกมาแล้วด้านในจะได้นุ่มพอเราทำแป้งครบสามแผ่นแล้วนำมาต้มในน้ำเดือดใช้ไฟกลางนะครับใส่ลงไปทั้งหมดเลยแล้วก็ต้มจนกว่าแป้งจะสุกลักษณะของแป้งสุกก็คือเขาจะลอยขึ้นมาแบบนี้ครับพอลอยขึ้นมาแล้วก็ตักขึ้นไปพักให้สะเด็ดน้ำเวลาในการต้มก็ไม่นานนะครับใช้เวลาในการต้มไม่ถึงสิบนาทีทีนี้นำมาทอดกันต่อครับตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชลงไปจุดไฟใช้ไฟกลางไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับรอให้น้ำมันร้อนและตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วนำขนมลงมาทอดได้เลยขนมของเราเนี่ยต้องสะเด็ดน้ำก่อนนะครับสำหรับการทอดของแจ็คในวันนี้แจ็คใช้น้ำมันเยอะใครจะใช้น้ำมันน้อยก็ได้นะครับเหมือนการจี่ในกระทะแจ็คทอดในน้ำมันเยอะแบบนี้ด้านนอกเขาจะปรุๆแล้วก็มีความกรอบนะครับด้านในจะนุ่มมากๆพอเหลืองกรอบดีแล้วคีบไปพักให้สะเด็ดน้ำมันทีนี้เราก็มาตั้งกระทะคั่วงาครับแจ็คใช้งาขาวสามช้อนโต๊ะและงาดำสองช้อนโต๊ะคั่วในไฟอ่อนคั่วไปเรื่อยๆจนกว่างาจะส่งกลิ่นหอมขึ้นมานะครับวิธีการคั่วงาเนี่ยง่ายมากๆพอคั่วเสร็จแล้วนำมาใส่ในครกใช้สากบี้บี้บดๆไม่ต้องตำให้ละเอียดนะครับโขลกหยาบๆแบบนี้ก็พอพอโขลกเสร็จแล้วก็นำมาผสมครับใส่น้ำตาลทรายลงไปหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมก็คือสิบช้อนโต๊ะแล้วตามด้วยเกลือป่นครึ่งช้อนชาอันนี้ถั่วลิสงคั่วบดหยาบนะครับห้าช้อนโต๊ะและสุดท้ายก็คืองาที่เราโขลกหยาบๆไว้นะครับคนคลุกเคล้าผสมให้เข้ากันแล้วก็นำขนมที่เราทอดไว้เนี่ยตัดใส่ลงไปได้เลยครับจะสังเกตว่าด้านนอกเนี่ยจะกรอบด้านในเหนียวนุ่มอร่อยมากๆเลยครับและเป็นขนมที่หาทานยากมากๆตามตลาดแถวบ้านแจ็คเนี่ยไม่มีขายแล้วนะครับถ้าอยากจะทานก็ต้องทำเองแบบนี้ครับพอตัดลงไปหมดแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอยากให้ทางบ้านไปลองทำตามกันดูครับวิธีทำง่ายรสชาติอร่อยและอีกอย่างเด็กๆชอบทานกันมากครับกรอบนอกนุ่มในสำหรับกลิ่นเนี่ยหอมมากๆหอมถั่วหอมงาครับใครที่ยังไม่เคยลองทานเนี่ยเอาสูตรนี้ไปทำตามนะครับอย่าลืมดูคลิปนี้เสร็จแชร์เก็บไว้ครับเผื่อได้ทำนะรับรองว่าทำตามสูตรเนี่ยจะอร่อยเหมือนในคลิปเลยทางบ้านอย่าลืมนะครับลองทำกันดูวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ